สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ห้าร้อยห้า เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ขอคำแนะนำนะคะว่าควรจะลาออกแล้วรับบำนาญมาใช้ ส่วนการรักษาพยาบาลจะไปใช้บัตรทองแทน ถ้าลาออกตอนนี้จะได้เงินชราภาพและบำนาญสักเท่าไหร่คะ อ่ะ คำถามที่ถามว่าควรหรือไม่ควร ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นคำถามหรือเปล่า หรือว่าแค่มาเล่าให้ฟัง แต่ถ้าจงใจจะถามว่าควรหรือไม่ควรเนี่ย ผมขอไม่ตอบก็แล้วกันนะครับ ให้ไปคิดเอาเองนะครับ ส่วนท้ายของคำถามเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลให้คุณนำไปคิดและตัดสินใจได้นะครับ ก็คือคุณถามว่าถ้าลาออกตอนนี้ จะได้เงินชราภาพและบำนาญสักเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกต้องให้คุณทำความเข้าใจก่อนว่าชราภาพกับบำนาญอันเดียวกันครับ ไม่ใช่ชราภาพและบำนาญนะครับ ชราภาพมันมีสองรูปแบบคือบำเหน็จกับบำนาญ ใครส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้บำเหน็จ อ่า ได้บำเหน็จก็จบไปก็ไม่มีบำนาญ ใครส่งหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปก็ไม่ได้บำเหน็จครับ ก็จะได้บำนาญ ก็จะมีแต่บำนาญ ถ้าเสียชีวิตในขณะที่รับไปไม่ถึงหกสิบเดือน อ่า อันนี้มีบำเหน็จตกถึงทายาท แต่บำเหน็จที่ตกถึงทายาทของผู้ที่รับบำนาญไปแล้วเนี่ย มันก็คนละตัวกันกับบำเหน็จของคนที่ส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับ ก็เป็นว่าถ้าเราไปใช้สิทธิ์เองเนี่ย จะบำเหน็จหรือบำนาญก็แล้วแต่ มันคือเงินชราภาพไม่ได้แยกว่า ชราภาพแล้วก็มาบำเหน็จแล้วมาบำนาญนะครับ ชราภาพมันก็เป็นได้ทั้งบำเหน็จและบำนาญนั่นแหละนะครับ ถ้า สถิติถึงบำนาญก็จะมีแต่บำนาญอย่างเดียวนะครับ บำนาญเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่นะครับ คุณบอกว่าเป็นมาตรา สามสิบเก้า มาตั้งแต่ปี สี่สิบสอง นะครับ การเรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพมีขึ้นภายหลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้น ปี สี่สิบสอง เนี่ย ถ้านับตั้งแต่ มกราคม สี่สิบสอง มา มาถึงณวันนี้ครับ จะได้อยู่ที่ร้อยละ สามสิบสอง อันนี้ผมขอเขียนแบบ ย่อๆให้ดูนะครับ ที่จริงที่มาของมันเนี่ยก็มีที่มานะครับ ร้อยละ สามสิบสอง มาจากอะไร ก็มาจากจำนวนเดือนที่นำส่งทั้งหมด ลบ ออกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ จากนั้นเอามาหารด้วย สิบสอง มีเศษหรือไม่ อ่า ถ้ามีเศษก็ตัดทิ้ง เพราะว่าเขาเอา สิบสอง เดือนเต็มๆ ไม่เอาแบบเศษๆนะครับ จากนั้นครับมาคูณด้วย หนึ่งจุดห้า ได้ผลลัพธ์ออกมาไปบวกด้วย ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือเปอร์เซ็นต์ตั้งต้น สำหรับคนที่ส่งถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ บวกกันออกมา ถ้านับตั้งแต่มกราคม สี่สิบสอง มาถึงณวันนี้ครับ ก็ออกมาเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังไงไปดูในคลิปอื่นที่ผมสาธิตวิธีการคิดก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ผมขอเขียนย่อๆก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องยาวมากนะครับ ร้อยละสามสิบสองของฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายหกสิบเดือนสุดท้ายดูยังไง ถ้าคุณลาออกวันนี้ คุณนับย้อนลงไปหกสิบเดือนที่ผ่านมาคุณนำส่งเงินสมทบที่ฐานไหนบ้าง แน่นอนครับคุณบอกว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตั้งแต่ปีสี่สองใช่ไหมครับ ถ้าคุณออกวันนี้นับย้อนกลับไปหกสิบเดือนยังไงก็เป็นมาตราสามสิบเก้าล้วนๆดังนั้นฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายไม่ต้องไปบวกลบอะไรให้ยุ่งยากครับรู้อยู่แล้วครับมันคือ สี่พันแปดร้อย นี่คือฐานของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าครับก็ได้ร้อยละสามสิบสองของ สี่พันแปดร้อย ครับ คิดออกมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก นี่คือบำนาญที่คุณจะได้ต่อเดือนครับเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก บาทนะครับ จะได้เท่านี้ไปทุกเดือนตลอดชีวิตครับแต่ถ้าเสียชีวิตในขณะที่รับไปไม่ถึงหกสิบเดือนก็จะมีเงินตกถึงทายาทอย่างน้อยสิบเท่าครับ ดูยังไงครับว่าจะได้กี่เท่าอันดับแรกครับต้องดูก่อนว่ารับไปแล้วกี่เดือน แล้วก็เอาหกสิบตั้งครับเอาจำนวนเดือนที่รับไปแล้วลบออกจากหกสิบได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอาผลลัพธ์นั้นมาคูณด้วยตัวนี้อ่าอย่างเช่นรับแค่เดือนเดียวแล้วเสียชีวิต เอาหกสิบตั้งลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับเหลือห้าสิบเก้าก็ห้าสิบเก้ามาคูณด้วยตัวนี้นั่นคือเงินที่ตกถึงทายาทครับแต่ถ้าหากว่าผลลัพธ์ที่เอามาลบกันเนี่ยคือเอาหกสิบตั้งแล้วลบด้วยจำนวนเดือนที่รับไปเนี่ยถ้ามันน้อยกว่าสิบ ให้เอาสิบครับสิบเนี่ยคือน้อยสุดแล้วถ้าน้อยกว่าสิบเมื่อไหร่ให้เอาสิบอ่าอย่างเช่นรับไปทั้งหมด ห้าสิบห้าเดือน ห้าสิบห้าเดือน ถ้าลบออกจากหกสิบมันเหลือแค่ห้าครับ ซึ่งมันน้อยกว่าสิบ อ่าถ้ามันน้อยกว่าสิบก็เอาสิบนะครับมาคูณด้วยตัวนี้ ก็คือเงินที่ตกถึงทายาทครับแต่ถ้ารับไปเกินหกสิบเดือนแล้วก็จะไม่มีเงินตกถึงทายาทแล้วครับนี่คือสิ่งที่จะได้ถ้าลาออกมารับบำนาญครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ